ทุกวันนี้เราเหนื่อยไม่ใช่เพราะทำงานหนักเพียงอย่างเดียว แต่เพราะใจเรายึดติดกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เมื่อเราพยายามควบคุมสิ่งนอกตัว คนอื่น คำพูด อารมณ์ อดีต หรืออนาคต ใจก็เริ่มเหนื่อย แต่หากวางลงได้ ใจก็เป็นอิสระ นี่แหละคืออุเบกขา ธรรมะที่ช่วยปลดปล่อยใจ ทุกวันนี้เราเหนื่อยไม่ใช่แค่เพราะงานหนัก แต่เพราะใจเราพยายามแบกสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เราพยายามควบคุมความคิดของคนอื่น อดีตที่ย้อนคืนไม่ได้ อนาคตที่ยังมาไม่ถึง ยิ่งพยายามควบคุม ใจก็ยิ่งเหนื่อย ยิ่งยึด ก็ยิ่งทุกข์ แต่หากวางได้ ใจก็เป็นอิสระ นี่แหละ อุเบกขา ธรรมะที่ไม่ใช่การหนี แต่คือการเข้าใจ และปล่อยวางสิ่งที่เกินกว่าควบคุม เรามักทุกข์ เพราะพยายามควบคุมสิ่งที่อยู่นอกเหนือจากตัวเรา ความคิดเห็นของคนอื่น ผลลัพธ์ของความพยายาม อดีตที่ย้อนกลับไม่ได้ แต่ยิ่งเราพยายามยึดสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ใจก็ยิ่งหนัก เราทุกข์ไม่ใช่เพราะโลกไม่เป็นอย่างที่คิด แต่เพราะเรายึดถือว่าโลกควรเป็นอย่างที่เราคิด ยึดถือว่าคนอื่นต้องเข้าใจเรา ยึดว่าผลลัพธ์ต้องออกมาดี ยึดว่าความรักควรสมบูรณ์ และชีวิตต้องไม่มีใครจากไป แต่โลกไม่เคยเดินตามใจเรา เพราะทุกสิ่งล้วนเป็นไปตามเหตุและปัจจัย พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า โลกไหลไปตามกระแสของเหตุปัจจัย เหมือนสายน้ำที่เราไม่อาจฝืนให้ไหลย้อน เราทุกข์เพราะเราไม่ยอมรับ ว่าโลกมันไม่เที่ยง เพราะเราขัดแย้งกับความจริงของธรรมชาติ สิ่งนี้เองที่พระองค์เรียกว่าอุปาทาน ความยึดมั่นถือมั่น และนี่คือรากของความทุกข์ทั้งปวง เมื่อใจเรายึด ใจเราก็หนัก เมื่อวางได้ ใจก็เริ่มเบา อุเบกขาไม่ใช่การเพิกเฉย แต่คือการวางใจเป็นกลาง คือการรู้ว่า อะไรควรทำเต็มที่ และอะไร ควรวางลงเมื่อเกินวิสัย ไม่ใช่ความเย็นชาที่ไร้หัวใจ แต่คือความเข้าใจ ที่ลึกซึ้งในธรรมชาติของโลก เมื่อใจเหนื่อยเพราะยึด และเมื่อรู้ว่าบางสิ่ง อาจเปลี่ยนแปลงได้ทันที สิ่งที่เราพอจะทำได้ ก็คือวาง และการวางที่งดงามที่สุดในทางธรรม เรียกว่าอุเบกขา คำว่าอุเบกขา มาจากภาษาบาลีว่า อุเปกขา แปลว่า การวางเฉยอย่างมีปัญญา ไม่ใช่ความเฉยเมยที่เย็นชา แต่คือความเข้าใจที่ลึกซึ้ง ในธรรมชาติของสิ่งต่างๆ เมื่อเข้าใจว่าโลกนี้ มีทั้งสิ่งที่เปลี่ยนได้ และสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้ เราจึงไม่ต้องดิ้นรน ไม่ต้าน ไม่กดดันใจตัวเองจนเกินไป อุเบกขา ไม่ใช่การไม่ทำอะไร แต่คือ ทำดีที่สุดแล้ว และปล่อยใจไม่ให้ทุกข์ต่อ อุเบกขา ไม่ใช่การหนีปัญหา แต่คือการรู้ว่า บางสิ่ง ไม่ใช่หน้าที่ที่เราต้องแบกทั้งหมด ในพระสูตรหลายแห่ง พระพุทธองค์ตรัสว่า ผู้มีอุเบกขา ย่อมมีจิตประภัสสร เป็นกลางในความลาภและเสื่อมลาภ ยศ และเสื่อมยศ อุเบกขา จึงเป็นธรรมะที่ช่วยให้เรา มีใจนิ่ง เมื่อพบกับโลกธรรม คือมีลาภเสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศ มีสรรเสริญมีนินทา มีสุข มีทุกข์ เพราะโลกจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ ผู้มีอุเบกขา ย่อมไม่หวั่นไหว อุเบกขาไม่ใช่การไม่รู้สึก แต่คือการรู้สึกอย่างลึกซึ้ง แล้วไม่เข้าไปยึดถือ เหมือนคนมองดูเมฆฝนที่ลอยผ่าน เขาเห็นเมฆนั้น แต่ไม่ไปแบกเมฆไว้บนบ่า เพราะเขารู้ว่าทุกสิ่งย่อมผ่านไป จงทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด แล้วปล่อยวางสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุม เพราะใจที่ปล่อย คือใจที่เบา และเป็นอิสระที่สุด บางคนมองว่าการเพิกเฉย คือการวางเฉย บางคนเข้าใจว่า อุเบกขา คือการไม่สนใจ ไม่แยแส หรือไม่รับผิดชอบ แต่แท้จริงแล้ว อุเบกขาไม่ใช่การหนีปัญหา คือการอยู่กับปัญหานั้น โดยไม่ถูกกลืนไปกับมัน คือการลงมือทำด้วยเมตตา แต่ไม่ยึดกับผลลัพธ์ เรายังรัก เรายังห่วง เรายังทำหน้าที่ แต่เราไม่ทุกข์เพิ่ม เพราะใจเราไม่ยึดว่าทุกอย่างต้องเป็นอย่างที่คิด เหมือนแม่ที่รักลูก แต่เรื่องบางเรื่องก็ต้องปล่อยให้ลูกเรียนรู้ด้วยตัวเอง เมื่อหมอที่ช่วยคนไข้จนสุดความสามารถ แต่ไม่แบกความล้มเหลวไว้กับตัวตลอดไป ครั้งหนึ่ง มีชายคนหนึ่ง ด่าพระพุทธเจ้าอย่างรุนแรง พระองค์ตรัสอย่างสงบว่า ถ้าท่านเอาของขวัญมาให้ แต่เราปฏิเสธ ของขวัญนนั้นเป็นของใคร คำพูดของเขาก็เช่นกัน เมื่อไม่รับไว้ ใจก็ไม่ต้องแบกอะไรเลย อุเบกขาไม่ใช่การหลบฝน แต่คือการรู้ว่า ฝนตกก็แค่ฝนตก ใจเราไม่ต้องเปียกด้วยเสมอไป อุเบกขาจึงไม่ใช่การทอดทิ้งโลก แต่คือการอยู่ในโลก โดยไม่ถูกโลกครอบงำ เรายังอยู่ในโลกที่ไม่แน่นอน เรายังทำในหน้าที่ที่ต้องทำ แต่ใจเราจะไม่พัง เพราะเราไม่ยึด นี่แหละคืออุเบกขา ธรรมะของนักปฏิบัติที่ยังมีเมตตา แต่ไม่หลงไปกับความหวังหรือความผิดหวัง อุเบกขาไม่ใช่การไม่รู้สึก แต่คือการรู้สึกแล้วไม่ยึด เพราะเราไม่ได้หนีจากโลก แต่เราวางใจไว้ให้ถูกทางต่างหาก อุเบกขาไม่ใช่ธรรมะไกลตัว และไม่ใช่เรื่องของนักบวชเท่านั้น แต่เป็นธรรมะที่เราทุกคนสามารถฝึกได้ทุกวัน ทุกที่ ทุกลมหายใจ เริ่มฝึกอุเบกขาจากเรื่องเล็กๆ ที่เคยทำให้เราหงุดหงิด รถติด ฝึกวางความเร่งรีบ แล้วหายใจลึก เจอคำพูดไม่ดี ฝึกฟังโดยไม่ต้องตอบโต้ทันที อาหารผิดเมนู ฝึกยอมรับโดยไม่โกรธคนเสิร์ฟ เพราะใจที่ยอมรับได้ คือใจที่เริ่มปล่อยได้ เราไม่สามารถเปลี่ยนความคิดของคนอื่นได้ทั้งหมด แต่เราเปลี่ยนวิธีตอบสนองของเราได้ ลูกดื้อก็ยังเป็นลูกที่เรารัก เพื่อนพูดไม่ดี ก็แค่เสียงที่ผ่านเข้ามา ฝึกดูโดยไม่ต้องด่วนตัดสิน ฝึกฟัง โดยไม่ต้องโต้กลับทันที ความสงบในใจเราคือของขวัญที่ไม่ต้องขอใคร ชีวิตที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรคงอยู่ได้นาน แม้แต่สิ่งที่เรารัก การฝึกอุเบกขา คือการยอมรับว่า สิ่งทั้งหลายมีเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป เราวางใจไม่ใช่เพราะไม่รู้สึก แต่เพราะเราเข้าใจว่า ความรู้สึกนั้นไม่เที่ยง บางครั้งเราไม่ต้องรอให้มีปัญหา ก็สามารถฝึกอุเบกขาได้จากการหายใจ หายใจเข้า รู้ว่าเรากำลังหายใจเข้า หายใจออก รู้ว่าเรากำลังหายใจออก ดูความคิดที่ผุดขึ้น โดยไม่เข้าไปยุ่งกับมัน นี่แหละ การวางที่ลึกที่สุด อยู่กับปัจจุบัน โดยไม่พาใจไปแบกอดีตหรืออนาคต ไม่ว่าโลกภายนอกจะเป็นอย่างไร ความสงบจะเกิดขึ้น เมื่อใจเราไม่สั่นไหว อุเบกขาคือการยอมรับว่า เราไม่ต้องควบคุมทุกอย่าง แค่ดูแลใจของเรา ให้นุ่ม เบา และวางลงเป็น ทุกลมหายใจ คือโอกาสในการฝึกวาง ทุกความไม่เป็นดั่งใจ คือบททดสอบของอุเบกขา และเมื่อวางได้ ใจก็เป็นอิสระ สุดท้าย ทุกข์ทั้งหลายไม่ได้อยู่ที่เหตุการณ์ แต่อยู่ที่ใจเราไปยึดกับมันหรือไม่ เมื่อยึดใจก็หนัก เมื่อวางใจก็เบา เหมือนแบกก้อนหินไว้ในมือ ไม่ว่าหินนั้นจะเล็กหรือใหญ่ ถ้าเราไม่วาง มันก็ทำให้เราเหนื่อยเหมือนกัน อุเบกขาไม่ใช่การเฉยเมย แต่คือความกล้าหาญที่จะวาง แม้จะยังรัก แม้จะยังห่วง แม้จะยังเจ็บ เรายังทำหน้าที่ แต่ใจไม่หลงยึดกับผลลัพธ์อีกต่อไป เพราะความเข้าใจในธรรมะไม่ได้ทำให้เราหนีโลก แต่ทำให้เราอยู่กับโลกได้อย่างสงบสุข เรายังรักคนที่เรารัก เราเสียใจเมื่อมีการสูญเสีย เรายินดีเมื่อมีความสุข แต่ทั้งหมดนั้น เราเรียนรู้ที่จะไม่ยึดว่ามันจะคงอยู่ตลอดไป พระพุทธเจ้าตรัสว่า ธรรมทั้งหลายไม่ใช่ตัวตน เมื่อเรารู้ว่าสิ่งทั้งปวงเกิดแล้วดับ ก็ไม่จำเป็นต้องควบคุมทุกอย่าง ไม่จำเป็นต้องแบกโลกไว้ทั้งใบไว้ในใจ สิ่งที่ควรทำ เราก็ทำเต็มที่ สิ่งที่ควรวาง เราก็วางด้วยเมตตาและปัญญา ปล่อยได้ ใจเป็นอิสระ ไม่ใช่เพราะเราหมดรัก แต่เพราะเรารักอย่างเข้าใจ ไม่ใช่เพราะเราไม่รู้สึก แต่เพราะเราเห็นว่าความรู้สึกนั้นก็ไม่เที่ยง อุเบกขาจึงไม่ใช่ความเย็นชา แต่คือความเมตตาที่รู้ว่า การวางบางครั้งคือการรักอย่างแท้จริง อุเบกขาไม่ใช่ปล่อยเพราะหมดหวัง แต่ปล่อยเพราะเข้าใจว่าทุกสิ่งย่อมเปลี่ยนไป วางเถอะ ความทุกข์ที่ไม่ใช่ของเรา เมื่อปล่อยได้ ใจก็เบา และเมื่อใจเบา ใจก็เป็นอิสระ ขอบคุณที่รับชม ถ้าชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป สวัสดีค่ะ